จังหวะใหม่จังหวะใหม่ ลูกคอกนะครับฝูงหนึ่ง กัดไปผิดเจอทีครับวนอยู่แถวๆนี้ ดัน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  ดันออกมาดันออกมา อุ้ย อุ้ยนี่ อุ้ย อุ้ย นี่โดน ปลาเดียวนะตีลูกคอกอยู่ปลาเดียวกัด นี่คันแอร์เกียร์ ตีลูกคอกอยู่ก็ปลาเดียวกัดเฉยเลย มาไง ไซส์2 โลครับผม <laughs> กระปอมเอ นี่คันแอร์เกียร์บอกแล้วกลับมาแล้วครับผมแอร์เกียร์ของผม ไว้เล่นกับพวกชะโดนะครับ ซัดเป็นเจ้ากระปอมเอเข้าไป ตีลูกคอกอยู่ลูกคอกกำลังกัดเลย นี่ครับไซส์โลกว่าเกือบ2 โลครับผมนี่ แอร์เกียร์ไทเทเนียม เนี่ยครับคันที่ต้องใช้นะครับคือคัน weight มันค่อนข้างจะแข็งนะครับก็โอเคเลยฝากไว้ด้วยครับผมถ้าเกิดเล่นงานชะโดก็ 10-20 ครับ โอกาสเนี่ยได้ตัวสูงเลยไอตัวนี้ตามกัดอย่างโหดเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับผม